สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ภูเก็ตนะครับ มาที่นี่เลยครับ แหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพมาดูกันว่าณแหลมแห่งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย เมื่อเราขึ้นมา ชั้นบนนะครับต้องเดินบันได 4,000 กว่าขั้น ตอนนี้เรามาเจอทะเลแล้วครับวิวช่างสวยจริงๆเดี๋ยวเราเดินดูกันเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าเรามันเป็นต้นน่าจะเป็นต้นตาลหรือต้นตะโนดไม่รู้นะครับเดาเอาแต่ว่าลักษณะ ช่างสวยเหลือเกิน เป็นไม้ยุคจูราสสิกพาร์ค ต้องมีไดโนเสาร์แอบอยู่บ้างแหละเอ้ยไม่น่ามี มีแต่มนุษย์เต็มไปหมดเลยครับโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆวันนี้อากาศดีลมแรงนะครับ มาเจอต้นไม้สีทองโอ้โห สวยเหลือเกิน โอ้โหฝรั่งก็เยอะนะครับ แน่นแออัดเชียว แสดงว่าเป็นที่นิยมแน่เลยครับ เราก็เดินดูเรื่อยๆเผื่อทุกคนยังไม่เคยเห็นอะไรที่นี่ เดี๋ยวเราจะพาชมต่อไป แต่ทะเลที่นี่สวยเหลือเกินโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิแห่งนี้มี ช้างเต็มไปหมดเลย ทั้งช้างเหลืองช้างดำช้างเทา น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ ปกปักรักษาที่นี่มากราบมาไหว้มาขอพรกันได้นะครับ อ้าวแล้วเราก็เดินต่อไปเจอธงชาติราชนาวี น่าจะเป็นของกองทัพเรือ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ชัดเอาเป็นว่าเป็นของกองทัพเรือแล้วกัน นี่คือศาลขององค์พระมหากษัตริย์หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้ กรมหลวงชุมพรนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากณที่แห่งนี้ มากราบไหว้ท่านได้นะครับ ตอนนี้เรามาเจอ ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพแห่งนี้ เข้าไปข้างในไม่ได้นะครับเพราะไม่รู้จะเข้าไปตรงไหนน่าจะปิดแล้วเพราะนี่ก็เย็นมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาชม ตรงจุดอื่นต่อไปนะครับ นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่เลย เราเดินลงมาข้างล่างนะครับเพื่อว่าจะดูวิวข้างล่างกันบ้างเนาะ เรามาเจอป้ายเขตอันตรายโปรดใช้ความระมัดระวัง ระวังลื่นกันด้วยนะครับถ้าลงไปข้างล่างแต่ว่าที่อันตรายต้องมีความสวยงามอยู่แล้ว เรามาเจอทะเลแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับโอ้โห คนเยอะจริงๆตอนนี้เราเดินลงมาข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเจอต้นหญ้าต้นไม้ต้นเล็กๆต้นน้อยๆไปเรื่อยๆ แหวกไปเรื่อยๆแล้วเราก็มาเจอสิ่งนี้คือแมงหรือคือตัวอะไร น่าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เดินกันต่อไปแล้วก็เจอต้น ปาล์มหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ต้นก็ดูสวยดีถูกลมพัดโอ้โห ใบพลิ้วสวัยสวยงามมากนะครับข้างทางก็เขียวขจีทีเดียว เราเดินตามร่องดินไปเรื่อยๆนะครับน่าจะมีอายุ พันกว่าล้านปีนะครับที่แห่งนี้ เราเดินลงไปตามเส้นทางเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับพร้อมกับรับชมความ ลมเย็นลมลื่นของทะเล เรามาเจอต้นไม้ที่ผูกด้วยผ้าสามสี อาจจะเป็นการอนุรักษ์ไว้ก็ได้นะครับโอ้โห ผ่านนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยครับที่แห่งนี้ แม้จะดูลึกลับแต่ก็น่าสนใจ เราเดินเลาะ และ เลาะ ไปเรื่อยๆอย่าได้วิตกต่อความลำบาก เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น แล้วเราก็พยายามเดินต่อไปแต่เรามาเจอป้ายก็ขอถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เดินต่อไปในป่าแห่งนี้ แม้จะดูรกร้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่สู้ความพยายามของเราได้ที่จะหาภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันณแหลมพรหมเทพแห่งนี้ ตอนนี้เราเดินมาท่ามกลางลมแรง ลมของทะเลที่เย็น เยือก ราวกับว่าติดลบ500 องศา แต่ก็ไม่สามารถทำลายความอุตสาหะของเราได้ที่จะเดินไปให้สุดแหลมแห่งนี้ เราก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้างทางธรรมชาติอันสวยงาม แล้วเราก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับท่านผู้ชม มีฝรั่งนั่งพักเหนื่อยอยู่ข้างๆแต่เราไม่ท้อหรอกเพราะเราเป็นคนไทย โอ้โห ภาพสวยจริงๆข้างทางเรานั้นเป็นทะเลอันดามันที่น้ำโอ้โห อะไรขนาดนี้ สวยเหลือเกิน ไปกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆเลย ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางที่เราลงมา 5,000 กว่ากิโลเมตรแห่งนี้ เราก็มาเจอดินโบราณโหลักษณะเหมือนยุคจุราสสิกพาร์คจริงๆ ตอนนี้เป้าหมายของเราคือข้างหน้านั่นแหละครับ เราต้องไปให้ถึง เราต้องขึ้นไปให้ได้ เราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ แล้วเราก็เดินไปอีกไม่กี่ก้าวเท่านั้นแหละครับ อีกนิดเดียวแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดหนึ่ง และแล้วเราก็มาถึงสุดยอดของปลายแหลมแห่งนี้ โฮโฮโฮ ยะฮู นี่คือสุดปลายแหลมของแหลมพรหมเทพจุดเป้าหมายจุดมุ่งหมายของเราแต่เอ๊ะ นั่นลักษณะของอะไรที่เราไม่เคยเห็น หรือว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าบูชา น่าขอพร หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ที่นี่ที่ผ่านมาณจุดแห่งนี้สร้างขึ้น ก็มิอาจจะบอกได้ แต่เรามาเจอหมุด ของดาวเทียม เขียนว่าอะไร ไม่รู้นะครับ แต่น่าจะมีความสำคัญอยู่ เราไม่กล้าลุกล้ำเข้าไป เพราะกลัวอาถรรพ์ เราขอถ่ายดูเฉยๆก็แล้วกันนะครับ เป็นไงล่ะครับ วิวสวยไหมครับ โอ้โห อุตส่าห์ลงมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เป็นยังไงล่ะครับคุ้มไหมกับการลงมาที่นี่นะครับสุดปลายแหลมพรหมเทพ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศให้อิ่มเอมใจกันไปเลยนะครับทุกคน วู้ เสร็จจากนี้เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกที่ข้างบนกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหน เราจะไปดูกันเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามให้ช่องกับผม ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ขอบคุณนะครับที่บอกต่อๆกันขอบคุณมากครับดูคลิปกันไปยาวๆเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบายบายเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อน